อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะเฟย์จะมาเปิดถุงของที่ได้จากโฮมเซลของ OSC นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทั้งหมดจะมี 2 ถุงนะคะ จะเป็นถุงเล็กกับถุงใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูถุงเล็กกันก่อนดีกว่า ไป ถุงแรกนะคะก็จะมีมีดฟูซี่ทั้งหมด 2 ตัวนะคะนี่ นุ่มแล้วก็ slow มากๆเลยนี่ เป็นกลิ่นมิ้นท์นะ หอมนี่เดี๋ยวเราไปดูถุงใหญ่กันเลย ต่อไปนะคะจะเป็นถุงที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ มีอะไรบ้างเนาะก็นี่อันแรกนะคะ จะเป็นเค้กของคาเฟ่ DN นะคะนี่ค่ะนุ่มแล้วก็ slow มากกดไม่ขึ้นเลยอะ่ะ เป็นครีมพัฟนะคะนี่ โอ้โห ดีงามพระราม20นี่นะคะนี่กดไม่ขึ้นเลยแบบยุบลงไปเลยอะ่ะ เนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นไส้ครีมนะคะนี่แบบ original โดนัทนะคะนี่เป็นโรยแบบ sugar นะคะ sugar powder นี่ slow มากๆนะคะ อันนี้จะเป็น tag แบบรุ่นเก่านะคะ Cooler Donut นะคะ อันนี้เป็น two-tone นะคะ ฟี่มาการองนะคะนี่ อันนี้เนี่ยคือเลือกแบบนุ่มและ slow ทุกชิ้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยปกติมันจะแข็งๆนะคะ แต่อันนี้ได้อัน slow มาถือว่าแบบ โชคดีมาก ต่อไปนะคะจะเป็นมิฟฟี่มาการอง อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็ slow มากเหมือนกันเป็นไส้วิปครีมขาวธรรมดา คิตตี้แอปเปิลนะคะ เป็นแพ็คคู่ slow มากเหมือนกันนี่ ครีมคิตตี้รุ่นใหม่นะคะ สีหวานแหววฟุ้งฟิ้งมาก อันนี้ก็ slow โอ้โห รู้สึกดีๆ แบบเลือกสกุชชี่มาถูกที่ Animal Bun นะคะ จะเป็นหน้าเสือ นุ่มแล้วก็ slow มากๆค่ะนี่ หูหรือเปล่า ซึ่งของเหล่านี้ที่โชว์ไปเมื่อกี้นะคะ อาจจะมีในถุงสุ่มสกุชชี่รุ่นใหม่ที่ราคาถูกมากๆเลยค่ะ ไปนะคะจะเป็น Billy the Whale นะคะ เป็นสีฟ้านะนี่ slow มาก คือตัวนี้ slow มากๆ คือเคยมี Millie Whale แต่แบบไม่ได้ slow เท่านี้นะคะ นี่เฟยเก็บเนาะก็เคยมีคนบอกว่ามัน rare แล้วนะพี่เฟยแบบรีบเก็บนะอะไรอย่างเงี้ยเฟยก็เลยต้องรีบไปซื้อ หอมกลิ่น Millie the Whale นะ ตัวนี้เป็นตัวอ้าปากแบบตกใจแบบ <gasps> เซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้นะคะ คืออันนี้ก็น่ารักมากเหมือนกันก็เลยต้องซื้อมาเก็บนิดนึง โอ้โห ความ slow นี่อันดับหนึ่งเลยนะ โอ้โห ดีงามพลัม28อย่างสุดท้ายที่ได้มานะคะ ก็คือแกะ Pop Pop Sleep หรือ Pop Pop Sheep Sleep นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแพ็กเกจมันยังไม่มาเฟยก็เลยขอเขาซื้อแบบยังไม่มีแพ็กเกจมาก่อน และก็ยังไม่มีในเมืองไทยด้วย นี่น่ารักมากๆเลย เก่งบ้าล่ะ น่ารักมากๆ ตัวหนึ่งเก็บนะคะ กับอีกตัวหนึ่งขายนะ หน้าเดียวกันเนาะนี่ สโลว์มากๆนะคะ ใครอยากได้เนี่ยมีตัวเดียวเท่านั้นเนี่ย รีบมาซื้อนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะลงขายประมาณเมื่อไหร่ แต่ก็เร็วๆนี้ละ หอมแบบเหมือนแอปเปิลนะคะ ไปที่แถมมาจะเป็นสลามนะคะ แบบสีใสสวยมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เอากลับไปหรือเปล่า ไม่ติดมือเลยอะเนื้อเหมือนเจลลี่เลยอะ นี่บีดีค่ะ นี่ สำหรับของแถมชิ้นต่อไปจะเป็นกาชาปองนะคะนี่ ซึ่งในนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นกล้วยนะ แกะกัน อันนี้แถมมาให้นะ อุ้ยมันเหมือนเป็นอุ้ยเหมือนเป็นแบบยืดยืดอ่ะดูดิ อุ้ยน่ารักอ่ะดูดิ เปิดได้ด้วยนะ นี่เหมือนเป็นกล้วยปอกแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ดึงได้ด้วยอ่ะ เป็นกล้วยยืดนะ ยืดได้ด้วย นี่ก็ยืดได้นะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะมันจะพัง แล้วก็จะมีเป็นแท็บมาให้นะคะ นี่ รับของแถมจากการที่เฟยซื้อของเขานะคะ ก็คือ English Bread ของ iRoom อันนี้คือแถมให้นะคะ คือเฟยกำลังแบบอยากได้ English Bread มาก แล้วบังเอิญเขาแถมอ่ะ นุ่มแล้วก็สโลว์มากๆเลยค่ะนี่ นี่ ต่อไปนะคะจะเป็น free gift จากเจ้าของนะคะ นี่เป็น Kitty Rango นะคะของ Only Sweet Cafe ซึ่งเจ้าของเจ้าตัวนี้ก็คือ Only Sweet Cafe ให้เฟยมาช่วยรีวิวนะคะ แล้วก็เป็นคนแรกที่มีในเมืองไทยเลยแหละ มีลายเส้นด้วยนะ เดี๋ยวเฟย์จะมารีวิวแยกให้ดูนะคะ นี้บีบไปก่อนแล้วกัน อันนี้ดูย่อๆไปก่อนนะ ยั่วน้ำลายกันเบาๆนะคะ เห็นแล้วหิว นี่เป็นแบบแมว3ตัวเกาะอยู่ด้วยกันนะคะ นี่สโลมาก กลิ่นเหมือน ขนม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟย์ด้วยนะ ก็กิจกรรม 70,000 Subscribe แจกกล่องนะคะ